สวัสดีจ้า ชีวิตบ้านๆค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเว้าเรื่องการทำ YouTube สำเร็จภายในสามเดือน ตอนที่สองนะจ้า เฮาลงคลิปสม่ำเสมอแล้วเฮาก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับกับเพื่อนๆ ผู้ทำช่อง YouTube นำกันจ้า กรณีว่าถ้าเพิ่นคอมเมนต์มาเฮาก็ต้องใส่ใจไปตอบเนาะจ้า เฮาจะตอบทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ใดถ้าเฮาบ่เห็นอยู่หน้าเตือนเฮาก็จะเข้าไปในในอั่น อยู่ Google ใน YouTube เอิ้นอิหยัง YouTube เบื้องหลังบ้านน่ะจ้า เข้าไปในอั่น Google Studio อิหยังน่ะจ้าหลังบ้านเฮาจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้าเฮาจะบ่ปล่อยผ่าน แล้วถ้าเฮาเห็นเพื่อนไลฟ์สดเฮาก็จะพยายามไปให้กำลังใจทุกทุกคนล่ะจ้าเพราะว่าเฮาก็ทุกคนก็เปิดช่องใหม่ก็ต้องการเวลาต้องการกำลังใจ ถ้าเฮาพ้อเพื่อนไลฟ์สดเฮาก็จะแวะเวียนเข้าไปให้ตลอดคือมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญคือกันจ้าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆชีวิตบ้านๆก็เอามาแนะนำให้ผู้ใหม่นำกันฟังเนาะจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าขอบคุณค่ะ